สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่แปดเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่แปดเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่และก็เป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีอย่างนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งแน่นอนนะครับโชคลาภการเงินการเงินการทองธุรกิจการค้าการขายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะคึกคักหาเงินได้เยอะมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามานั่นเองนะครับถือว่าดีจริงๆไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นลงทุนในธุรกิจการค้าการขายก็จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆนี่นะครับหลายๆท่านนั้นติดดอยมานานพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั้นตัวท่านเองจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่มากๆการเงินการทองของท่านถ้ามีไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งปังอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะดีขึ้นหาเงินได้เยอะมากขึ้นก็หมายความว่าในช่วงนี้เข้าสู่ในช่วงของไฮซีซั่นกันแล้วการท่องเที่ยวการจับจ่ายซื้อของของผู้คนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่างแน่นอนครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีคนที่มีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทางไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมและก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านครับ ตัวท่านมีไพ่ The Star ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Star นั้นถือว่าเป็นไพ่แห่งความหวังเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นเป็นดวงชะตาขาขึ้นแล้วถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการงานมีปัญหาชีวิตมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินความรักถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นแม้ว่ามันจะยังไม่ดีขึ้นปุ๊บปั๊บทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันเป็นไปในทิศทางที่เป็นด้านดีด้านบวกต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับไพ่ The Star ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ก่อสร้างขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงคนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วก็ยังรวมไปถึงว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่รับออกแบบจัดสวนตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะฮะถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการค้าการขายธุรกิจการงานของท่านนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Star ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นอาจจะเอาช่างมานะครับปลูกสร้างบ้านใหม่หรือไม่ก็คือมีการ renovate ต่อเติมบ้านนะครับปรับปรุงบ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านนั้นจะซื้อเกี่ยวกับพวกข้าวของเข้าบ้านเช่นเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับทั้งหลายก็ได้นั่นเองนะครับบางท่านนั้นบอกว่าในช่วงนี้ฝนเริ่มซาแล้วเนี่ยต้นไม้ใบหญ้าต่างๆที่อยู่ในบ้านนั้นมันรกเหลือเกินให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาตัดหญ้ามาปรับภูมิทัศน์ในบ้านของท่านให้น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นก็ได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำมาหากินอะไรที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายขายพวกของกินทั้งหลายเช่นพวกร้านอาหารนะครับพวกข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายถ้าเป็นการค้าการขายด้านนี้จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนั้นยังตีความหมายไปถึงว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเปิดขายพวกร้านของชำทั้งหลายนะครับร้านโชหงโชห่วยขายข้าวสารอาหารแห้งถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าจะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องประดับนะฮะผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับพวกความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องประดับทั้งหลายเช่นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองขายสร้อยขายแหวนขายกำไรในลักษณะแบบนี้แล้วก็ยังรวมไปถึงพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสได้ของขวัญของฝากนะครับจากใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองของมีค่าก็ได้นะฮะสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะครับนี่คือไพ่อันดับหนึ่งของคนที่จะมีโชคมีลาภทางด้านนี้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่เข้ามา มีดวงการเงินประกอบไม่ว่าจะเป็นไพ่แปดเหรียญไพ่เก้าเหรียญถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะปังมากๆดวงชะตานี้จะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนชาวราศีพฤษภครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่หกดาบนั่นเองนะครับไพ่หกดาบนั้นหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นจะมีโอกาสไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะครับกับทางด้านของญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของท่านไปยังที่เป็นแหล่งน้ำเช่นพวกทะเลนะครับผมหรือว่าจะเป็นแม่นงแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับน้ำถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีนะครับผมผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ มีไพ่อยู่สามใบด้วยกันที่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องระมัดระวังก็คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารบุตรบริวารเป็นพิษเช่นลูกน้องทีมงานของท่านนั้นอาจจะนำเรื่องนำราวนำปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับถ้ามีลูกน้องมีลูกจ้างสั่งงานไปแล้วก็ต้องติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าลูกๆของท่านนั่นเองลูกๆของท่านนั้นบางทีในช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนเขามีเวลาว่างเยอะอาจจะไปคบเพื่อนนะครับแล้วก็ไปคบเพื่อนที่ไม่ดีนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองได้อย่างนี้ก็ได้นั่นเองไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าบางทีลูกๆของท่านนี่นะครับผมอาจจะมีการย้ายไปเรียนต่อหรือว่าไปอยู่กับญาติไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างพื้นที่นะฮะก็คือว่าอาจจะออกจากพ่อแม่ตั้งแต่ตอนที่เขาอายุยังไม่มากในลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็คือจะได้อยู่ห่างไกลกันกับลูกๆหลานๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ห้าไม้เท้าไพ่ห้าไม้เท้าให้ระวังปัญหาความขัดแย้งในการทำธุรกิจการค้าการขายการทำงานด้วยกันนี่นะครับอาจจะมีเรื่องมีราวมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่จะลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าลงทุนด้วยตัวท่านเองจะดีมากๆแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนไม่ควรเกินสามหุ้นถ้าหากว่ารวมกับตัวท่านนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามากกว่านี้มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในวงหุ้นได้นั่นเองอีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่สามดาบนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของท่านเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งบุตรบริวารเป็นพิษถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขด้วยอารมณ์ให้ระวังด้วยนะครับว่ามันจะบานปลายฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีการที่คนเราใจเย็นจะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นฉะนั้นตัวท่านเองจะไม่ได้ผิดพลาดนั่นเองนะครับไพ่สามดาบนั้นยังหมายถึงอกหักผิดหวังบางทีบางท่านนั้นไปตั้งความหวังอะไรไว้มากจนเกินไปอาจจะไม่เป็นดั่งหวังในลักษณะแบบนี้ไพ่สามดาบยังหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงหรือว่าปี๊ดแตกนะครับผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอวกกลับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนี่คือไพ่แปดเหรียญตามที่ผมบอกไปว่าไพ่แปดเหรียญนั้นคือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้การลงทุนการทำธุรกิจการค้าการขายของท่านหลังจากที่มันซบเซามานี่นะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั้นจะดีขึ้นจะคึกคักมากขึ้นก็มีความเป็นไปได้อาจจะได้อานิสงส์จากเงินของรัฐบาลที่แจกไปคนละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางนี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นเข้าสู่ช่วงของไฮซีซั่นแล้วการท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นคึกคักมากขึ้นผู้คนเดินทางไปพักผ่อนมากขึ้นจะทำให้ธุรกิจการค้าการขายนั้นเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีโอกาสที่จะได้บ้านด้วยนะครับหลายๆท่านที่วางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านได้รถถ้าว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดนะครับผมอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านในตอนนี้ก็จะได้รับการอนุมัติได้บ้านหลังใหม่ได้รถคันใหม่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่านี่คือไพ่แห่งโชคลาภท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่แล้วล่ะมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังนั้นบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่มากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่สองถ้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นั่นเองไพ่สองถ้วยก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่บางทีความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะเริ่มต้นจากทางด้านของเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนด้วยกันในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กลายเป็นคนรักกลายเป็นคู่รักได้แต่ถึงขนาดที่ว่าจะได้แต่งงานกันหรือไม่มันยังเร็วจนเกินไปที่จะให้คำตอบในช่วงนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนที่ดีเพื่อนที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เพื่อนที่ไว้วางใจกันคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Star นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าถ้าเป็นความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักแสดงแต่อาจจะมีชื่อเสียงในธุรกิจการงานนั้นๆในการค้าการขายนั้นๆหรือไม่ก็คือมีชื่อเสียงในชุมชนนั้นๆในย่านนั้นๆแล้วก็สามเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่นะครับบางทีจะเป็นต้นเหตุของความรักด้านไม่ดีของผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็หมายความว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านได้นั่นเองนะครับไพ่เก้าถ้วยยังตีความหมายได้ว่าหากคุณผู้หญิงท่านใดที่เป็นม่ายจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งจะได้เจอคนรักใหม่คนรักใหม่ของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีไพ่ใบนี้นะครับผมที่จะไม่ค่อยดีก็คือไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่สามดาบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักด้านไม่ดีก็อาจจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านั่นแหละมีโอกาสที่จะทะเลาะกันรุนแรงเลิกรากันนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรักเหลือเกินในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองแต่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นคนรักคู่รักของท่านถ้าเป็นเด็กกว่ามากๆนะฮะทั้งชายและหญิงนี่นะครับจะไม่ค่อยดีเอาเป็นว่าให้อายุใกล้เคียงกันถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็คือว่าคบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าจะดีกว่านั่นเองนะครับบางทีคบเด็กอาจจะมีปัญหาได้อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวท่านในภายหลังได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ